สวัสดีค่ะ Merry Christmas ค่ะ จาก KAREN PEEM นะคะ ก็ตอนนี้ที่เมืองไทยก็คงจะปาร์ตี้กันสนุกสนาน ทางฝั่งยุโรปก็คงก็จะเริ่มเตรียมตัวออกบ้านกันแล้วใช่ไหมคะ ทางฝั่งออสเตรเลียก็คงจะนอนหลับกันแล้วนะคะ แต่ฝั่งอเมริกากำลังเริ่มค่ะ ตอนนี้เราก็เริ่มหลาย ๆ บ้านก็เริ่มแกะของขวัญโน่นนี่นั่น แต่สำหรับพีมและครอบครัวแล้วเรากำลังอยู่ในรถนะคะ มีสามีค่ะ มีน้องวิกกี้นะคะ มีน้องโรซี่นอนอยู่ข้างหลังนะคะ แล้วก็มีน้องเซดี้ค่ะเซดี้หันหน้านู่นลูกเออ หักคอเลย ค่ะกำลังจะเดินทางไปบ้านพี่ชายสามีนะคะ ก็จะไป Christmas กันที่นั่นนะคะ ก็ ปีนี้ของขวัญที่บ้านเราไม่ได้แกะอะไรเลยค่ะ เพราะเราแกะก่อน Christmas ค่ะ สามีก็ได้อะไรไปคะ What you got for your Christmas? Vizio นะคะ ทรี ดี หกสิบห้า นิ้วนะคะ ทีวี หกสิบห้า นิ้ว ทรี ดี นะคะ แล้วพี่พิมพ์ก็ได้โน่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมด แล้วก็เสื้อผงเสื้อผ้าที่กำลัง on the way มาอีกนะคะ ก็ได้ตุ้มหูใหม่ด้วยอะไรเห็นไหมคะ สวยไหม ได้ตุ้มหูใหม่สองคู่ค่ะ ขอบคุณสามีด้วยค่ะ ก็โน่นนี่นั่นเนาะ แต่ที่สำคัญที่สุดคือทริปไปลอสแอนเจลิสค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะสามี ก็ไม่มีอะไรค่ะ ตอนนี้เหมือนน้องโรสน้องแซนดี้เหมือนจะปวดอึมากเลยค่ะ แต่ ค่ะ ก็ทุกคนเนาะ พี่พิมใส่ชุดสีแดงต้อนรับ Christmas ค่ะ กางเกงแดง เสื้อแดงนะคะ ก็เนาะชีชีกำลังชิวเสื้อพี่พิมพ์ค่ะ ดูสิเออ นั่น เสื้อขนฉัน น้องวิกกี้ก็แข็งแรงแล้วเห็นไหมค่ะ ตอนนี้ก็ feel ข้างนอกนะคะ ก็จะเป็นขาวๆ เห็นไหมคะ เป็นแบบหิมะเบาๆ เป็นแบบน้ำแข็งผสมนะคะ โทษทีค่ะที่พี่เปลี่ยนสีกล้องเป็นอย่างนี้นะ มันก็เลยไม่ข้างนอกเป็นอากาศที่hazy มากค่ะ เห็นไหมตรงเป็นขาวๆ ตามยอด top เห็นไหมเนี่ยค่ะ ค่ะ แต่ถนนหนทางก็โอเคค่ะ แต่คือมันยังเกาะอยู่ตามกิ่งไม้โน่นนี่นั่นเห็นไหมเดี๋ยวใกล้ๆจะถึงตรงนั้นอีกแป๊บนึงนะคะ ช่วงรอพี่บีมแล้วกัน โอ้จอชเออตรงนี้เห็นไหมขาวๆเห็นไหมเป็นเกล็ดเกล็ดเคลือบอยู่ตามต้นไม้ อยากจะให้สามีจอดรถมากเลยค่ะ นี่เห็นไหมขาวๆตรงเนี้ย ค่ะ โอเคค่ะ ค่ะก็แวะมาทักทายนะคะ ก็ให้ทุกคน Have a good Christmas แล้วก็ Happy Holidays นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีใกล้ช่วง New Year นะคะ เออ ช่วงปีใหม่เดี๋ยวเรามาอวยพรกันอีกครั้งนะคะ บ๊ายบาย